สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาจังหวัดกาญจนบุรีพี่น้อง เห็นทางไปนาอีกแล้วพี่น้อง ไป เดี๋ยวบ่าวโบ้ก็สิพาเข้าไปเบิ่งทางไปทุ่งนาพี่น้องเอ้ย
เอ้า เจ้าบ่เคยเห็นทางไปทุ่งนาติ
เอ้า ทางไปทุ่งนาก็แต่ละจังหวัดก็บ่เหมือนกันเด้
บ่เหมือนกันอีกแล้ว
แม่น บ่เหมือนกันเด้
โอ้ย พี่น้องเอ้ยนะฮะ มื้อนี้มากับบ่าวทองเนี่ย พาบ่าวทองมาเบิ่ง มายืนยันว่า จากถนนเส้นใหญ่เข้าไปทุ่งนา
แม่น
อุ้ย อันนี้เป็นป่าอ้อยเด้บ่าวทอง
เออ เป็นป่าอ้อย ป๊าดโธ่ ทางไปนาเขาเจ้า
เป็นจังได๋
โอ้ย อย่างดีอย่างหนาเลย
อย่างดีอย่างหนาอีก
เออ แล้ว ลาดยางพุ้นนะ
โอ้
ลาดยาง
อันนี้เป็นไร่อ้อยเด้บ่าวทอง
ไร่อ้อย
นี่เป็นต้นมันเด้
ไร่อ้อยต้นมัน โอ้ เป็นทางไปสวนตั๊วนี่
โอ้ย สิแม่นตั๊ว
ทางไปสวน ทางไปนาตั๊ว
ข้างๆ นี่ก็เป็นทุ่งนาเนี่ย
แม่น
บ่แม่นทางไปนาก็สิเป็นทางเข้าหมู่บ้านบ่เจ้าว่า เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์กัน
เออ ต้องไปพิสูจน์เด้ อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันเด้ เพราะว่ามาเป็นครั้งแรกคือกันเด้นี่
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
แม่น
อยู่ที่ตำบลสระลงเรือ
สระลงเรือ
บ้านไผ่สีเด้บ่าวทอง
โอ้ สระลงเรือ
เอา มีบ้านคน โอ้
โอ้
ทางเข้าบ้านนี่
ทางเข้าหมู่บ้าน
โอ้ พี่น้องเอ๋ย
นี่บ่ทางเข้าหมู่บ้าน
เอ้า จังได๋ซั่นเจ้า
อ๋อ ทางเข้าหมู่บ้านมันดีขนาดนี้เลยบ่
แล้วสิเอาส่ำใดซั่น
อ้าว ปกตินะ
จังได๋
มัน แต่ว่าอยู่พุ้นแหละ อยู่บ้านข่อยนี่
อ๋อ
บ่ถึงขนาดนี้เด้
ดีกว่านี้บ่ หรือจังได๋
เออ มันก็ดีกว่านี้แล้ว
โอ้ ดีกว่านี้ โอ้ย
ดีกว่านี้นี่ โอ้ย ยามฝนนี่ โอ้ย ไปจนบ่ได้พุ้นแหล้ว
ว่าซั่น
โอ้ย มันดีเกินไง
โอ้ ว่าซั่นบ่ บ่าวทอง โอ้ยทางเข้าหมู่บ้านอ้ายนี่
แม่น ทางเข้าหมู่บ้านเว้ย
ทางเข้าหมู่บ้าน
ป๊าดโธ่ ท่านผู้ชมเอ้ย
เอา เบิ่งอีกจักหน่อยหนึ่งก่อน บ่ทันอิ่มตาอยู่อ้าย
เพราะว่าทางเข้าหมู่บ้านเบิ่งติ บ่จักลาดยาง บ่จักคอนกรีต เบิ่งติน่ะ
เอ้า คอนกรีตก็มีบ่อ้าย
แม่น
ลาดยางก็มีบ่อ้าย
แม่น ทั้งคอนกรีตทั้งลาดยาง
โอ้
ป๊าดโธ่ ท่านผู้ชมเอ้ย
เหมือนเป็นทางตัดใหม่อ้ายทอง
เออ
อันนี้เป็นทางเข้ามานี่เด้
แม่น
อันนี้เป็นทางตัดใหม่อีกเนี่ย
ป๊าด
เบิ่งเอาไว้เด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ประเทศไทยเจริญย้อนแรงงานเพื่อนบ้าน ท่านนั้นว่าอีหลีบ่ บ่าวทองนะฮะ หรือว่าเพิ่นเว้าเล่นๆ บ่ ตอนนี้เพิ่นสิเมือบ้านเพิ่นแล้วเด้อ บ่าวทอง จะรู้สึกหนาวๆ ร้อนๆ บ่
มันก็ เพิ่นว่า
ว่า
เพิ่นเป็นคนเฮ็ดบ่
เพิ่นว่าเป็นแรงงาน เพิ่นมาซอยเฮ็ดซอยสร้าง
ซอยเฮ็ดซอยสร้าง
ว่าซั่น คนไทยเป็นคนที่บ่เอางานว่าซั่น เลือกงานว่าซั่น
โอ้ย คือเว้าจั่งซั้น แสดงว่าเพิ่นสิว่าเพิ่นกลับบ้านนี่ ประเทศไทยก็สิเดือดร้อนแม่นบ่ เพิ่น สิ่งที่เพิ่นเว้าน่ะ
ก็สิเดือดร้อนตั๊วอ้าย
เอ้า เดือดร้อนเรื่องอีหยังล่ะบาดนี้
อ้าว ขาดแคลนแรงงานหน่อยเนาะ
โอ้ย มันบ่อึดดอกแรงงานนะ
โอ้ย บ่อึดจั่งใด๋ เพิ่นสิเมือบ้านแล้วเด้
เอ้า เมือบ้านก็ยังมีอีก อีกเด้
เจ้านี่เด้
ก็ข้อยนี่แหละสิเฮ็ด
เจ้านี่เด้
เออ สิเฮ็ดแทนเด้ข้อย
เจ้าสิเฮ็ดแทนบ่
สิเฮ็ดแทนแล้ว
เจ้าสิเฮ็ดไหวบ่
เอ้า มันบ่แม่นข้อยผู้เดียวเด้ ก็หลายคนเด้
เจ้าสิสู้ไหวบ่ เฮ็ดงานไทยบ่เป็นบ่ เฮ็ดงานเก่งเด้
ว้าย เรื่องเฮ็ดงานไผก็เฮ็ดเป็นคือกันนั่นล่ะ
เจ้าเบิ่งติ ห้างร้านอาหารต่างๆ เพิ่นต้องใช้แรงงานที่เว้าภาษาไทยชัดเด้ เว้าภาษาไทยเป็นเด้ เพื่อสื่อสารกับลูกค้าเด้อ้าย
เอ้า
มันต้องจั่งซั้นเด้เนาะ
เขมรเนี่ยนะเว้าชัด
เอ้า
มันชัดหม่องใดแหละ
เขมร เขมรว่าซั่นนะฮะ
ลาวนี่ชัดกว่าเด้ ข้อยว่า คนลาวเฮานี่บ่สุดยอดเลยเด้นี่
คนบ้านเจ้าของอีกแล้ว
เอ้า ลาวเฮานี่เว้าคักเด้นี่ ลาวกับไทยนี่ ห้วย พี่น้องกันเว้ากันรู้เรื่องเลยเด้
นี่จากทางไปนาออกมาถนนใหญ่แล้ว
โอ้ ถนนใหญ่แล้วนี่ ป๊าดโธ่
นี่แหละคือประเทศที่น้ำไหลไฟสว่าง หนทางสะดวกสบาย บ่าวทอง
อันนี้สว่างไสวอีหลีเด้
สว่างไสวเนาะ
สว่างไสวเด้
สว่างจังเบิ่งติเนี่ย
เบิ่งติ เสาไฟทั้งสองข้างทาง เบิ่งตินี่
สี่เลนเลยทอง
สี่เลน
สี่เลน
แม่น
อันนี้คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยเด้อ
แม่น
นะฮะ นี่เพิ่นใกล้จะสร้างใหม่แล้วไอ้ทอง
เออ
เจ้าไปอยู่ข้างหน้าเด้อ
โอ้ย
เจ้าไปอยู่ข้างหน้า
ทางดีๆ
ถนนดี
แม่น
เพิ่นก็สร้างใหม่ เจ้าเชื่อบ่
เชื่อ ข้อยเชื่อ
บ่เชื่อจะได้เคยเห็นกับตาแล้ว
แม่น เชื่อ 100% เลย
บัดนี้ข้อยสิพาเจ้าไปเบิ่ง ข้อยสิพาเจ้าไปเบิ่ง เจ้าพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็ไปกันเลย ไปเฮา
ไป
ทองจะเบิ่งนี้จากทางไปนา บ่าวทองเอ้ย
เออ
มาเบิ่งนี่เห็นบ่ จะสิว่าข้อยเว้านี่ ทางดีๆ นี่เพิ่นก็ขุดเด้อ้าย
เออ ทางดีๆ มาขุดมาเจาะมาถิ่ม
โอ้ เนี่ย เฮ็ดใหม่ เห็นบ่
เฮ็ดใหม่
เสียดายเด้
เสียดายแฮง
ทางไปนา บ่าวทองไปเห็นแล้ว นี่แหละคือการพัฒนาของประเทศไทย การดูแล การเอาใจใส่ของหน่วยงานเพิ่นนี่อ้าย แต่ละปีเพิ่นจะมีงบประมาณนี่อ้าย
เออ
ซ่อมแซมเฮ็ดถนนนะ นี่คือถนนทางหลวงเนี่ย อาจจะเป็นหน่วยงานของกระทรวงคมนาคมนะอ้าย แต่เบิ่งอย่างหนาเนี่ย ต้องนะ
แต่ว่ามันยังดีนะ จั่งใดจั่งว่าขุดออก เฮ็ดใหม่ เบิ่งติ
แล้วข้อยก็ย่องใจคนไทย
เออ เบิ่งแต่เลนเดียวเลนยังดีๆ เด้นี่
เนี่ย ทางดีๆ เนี่ย
เออ เขาเจ้าเอาออกแล้วก็เทปูนทับบาดนี้
นี่ ป๊าด
โธ่ โอ้ เทปูนใหม่ๆ เลย
ไม่ใช่ว่าบ่าวโว้พูดนะพี่น้องครับ เรื่องจริง
เรื่องจริง
นี่ ตัดออกขุดทิ้งเนี่ย ทำใหม่เป็นคอนกรีตอย่างหนาเลยบ่าวทอง
แม่น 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 อ๋อ ตัวอย่างหนาเลยเด้เนี่ย
พี่น้องเอ๋ย
ความหนานะ ข้อยว่าน่าจะประมาณ 40 เซนได้ เออ
โอ้
ได้เด้ ป๊าด ตัวข้อยเสียดายแฮงเด้
เสียดายบ่อ้าย
เอาทางดีๆ จั่งใด
ประเทศไทยมันบ่เสียดายเด้ ป๊าด ถิ่มเลยเด้
ข้อยเสียดายแฮงอีหลีเด้ ขนาดทางไปหมู่บ้านข้อยนะ
เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด
มันดีแฮง ดีหลาย
โอ้ย ดีก็ดีแล้วตั๊ว มันดีแล้วตั๊ว
ดีจน อื้อหือ ยามฝน ยามฝนจนไปบ่ได้พุ้นแหล้ว
มันเป็นจั่งใดอะ ยามฝนเนี่ย
ฮะ
มันเป็นจั่งใดยาม
ยามฝนนี่จนไปบ่ได้พุ้นแหล้ว ความมันดี
ยามฝนก็บ่มีฝุ่นนั่นตั๊ว มันดีตั๊ว
มันก็ดี ดีจนไปบ่ได้จั่งว่า
จั่งใดเนาะ
เอ้า สิไปได้จั่งใด ของมัน มันจมเนาะ
มันจม
เออ
โอ้ย มันอยากไปเสียจั่งใด มันอยากไปล่ะ
ฮะ
มันอยากไปล่ะ เสียจั่งใดล่ะ อยากไป
โอ้ย คันอยากไปก็ต้องหาแนวลากแหละ
โอ้ บ่ลากเลยบ่
บ่ลาก โอ้ย ก็ไปบ่ได้แล้ว ก็อยู่หั่นแล้วแหล้ว
หาคนหลายๆ อีกแล้ว
โอ้ หาคนหลายๆ ก็ไปติดนำกันนั่นบ่
โอ้โห ไปซอยกันอยู่เด้อ้าย
มันบ่แม่น สมมุติว่าเฮาไปหั่นนี่ ไปหั่นไปนี่หั่นนะ ไปสองคนจั่งซี้เนี่ยนะ
บ่ได้แล้ว ต้องไปหลายคนเนี่ย
หลายๆ คน เอ้า เขาสิไปนำเฮาเฮ็ดหยัง ในเมื่อเฮาไปส่วนตัวเฮา
จ้างเขาไปเพื่อยุ่ง
โอ้
แล้วเจ้าก็ได้
จั่งซี้มันก็บ่ไหวแล้ว
ก็สิได้แล้วนะ นั่นนะ ก็นี่แหละอ้าย สิ่งที่อยากให้เห็นเด้อ เมื่อกี้เฮาก็ถือว่าได้ถ่ายคลิปวิดีโอทางไปสวนมัน
แม่น
เนาะ ทางไปไร่อ้อย
แม่น
ตลอดทางที่มันขุดออกแล้วมันเฮ็ดใหม่ เจ้าเสียดายบ่
เสียดายแฮง ทางดีๆ จั่งใดจั่งเอาออก
คนไทยเพิ่นบ่เสียดายเด้อ้าย
ดีเป็นดีก็ยังขุดออก
โอ้โห ก็นี่แหละสิ่งที่เฮาอยากให้เห็นอ้ายเด้อคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเด้อ
เพราะว่า
จะมีหยังเว้าบ่
ฮะ
มีหยังเว้าบ่
ก็อยาก ก็มี
มีหยังล่ะ
เอ้า ก็อยากให้เบิ่งเป็นแนวทาง
แนวทาง
เป็นแนวทาง อย่าสู่คิดแนวนั้นแนวนี้
อ๋อ อย่า
อย่าสู่ว่าเฮาประชดประแช่งเด้ เออ
ก็อยากให้ฝากไว้เพียงเท่านั้นเด้ออ้ายเด้อ
แม่น
ฝากเบิ่งคลิปวิดีโอเฮาไปตอนหน้าว่าสิไปถ่ายความเจริญหม่องใดให้พี่น้องเบิ่งนะฮะ
แม่น
ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน ถ้าใครที่มาและชื่นชอบในคลิปวิดีโอของบ่าวโบ ก็อย่าลืมไปกดไลค์เป็นกำลังใจ ไปสนับสนุนบ่าวทองทางช่องบ่าวทองปากเซ Channel ก็แล้วกัน
แม่น แม่น
คลิปวิดีโอของโฆษณาสีกระดาษ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ สนับสนุนของเราโดยการกดข้ามโฆษณากันแล้วกัน สำบายดีบ่าวทอง
สวัสดีครับ
โอ้โห